สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เราพักอยู่ที่โรงแรม Sky and Star นะครับเพื่อนๆ พระสมุทรเจดีย์ นะครับ ก็ เป็นโรงแรมที่เรา จองไว้ประมาณ3 คืนนะครับนี่ห้องป๋าจอร์จอินดี้ นี่อาจารย์เอ๊ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆพาไปดูห้องหน่อยนะ ผ้าปูโต๊ะสีชมพู โอเคบรรยากาศนะเพื่อนๆ Sky and Star นะครับพระสมุทรเจดีย์ เราเข้ามาก็โอเคนี่ก็ ประตูทางเข้าเนาะโอเคตอนนี้ก็ 4 ทุ่มครึ่งเพื่อนๆเนาะประมาณ นี่ก็ เคาน์เตอร์ตู้แป้ง นี่ก็ตู้เก็บเสื้อผ้าโอเค ไม่มีอะไรเยอะหรอกครับโรงแรมเนี่ยมินิเนี่ยนี่ก็เป็นเคาน์เตอร์ทีวีเนาะโอเคมีอะไรให้เราบ้างเนี่ยนี่ไมโครเวฟ น้ำ1 ขวด มีอะไรเซ็ตกาแฟ โอเคกาน้ำร้อน โอเคนี่ตู้เย็นนี่ไม่ใช่มินินะตู้ใหญ่นะ นี่อ่ะเปิด มีอะไรเราบ้างอ๋อนี่ น็อกน้ำแข็งไว้ให้โอเคอ่ะต้องเสียบปลั๊กก่อนเพื่อนๆนะ โอเคเสียบปลั๊กก่อนเครื่องเย็นถึงจะทำงาน อ่ะเสียบปลั๊กก่อน อ่ะตู้เย็นทำงานแล้วมีอะไรบ้างในตู้ ตู้ใหญ่เนาะไม่มีอะไรเลยครับเพื่อนๆอ่ะน้ำให้1 ขวดเนาะ โอเคห้องน้ำหน่อยห้องน้ำ โอเค ซิงค์น้ำ กระจก โอ้แต่ว่าก็ชอบลายของกำแพงเนาะห้องน้ำ โอเคนี่ก็ ฝักบัวน้ำร้อนโอเคชักโครกเนาะโอเค แขวนเสื้อผ้าฝั่งนี้สีขาวกรีนนวลเลย โอเคนะฮะวอล์กอินไม่เกิน800เพื่อนๆอยู่ปริมณฑลกรุงเทพเอง อ่ะห้อง ขาวนวลยองใหญ่ ลายชมพูอ่ะ มี ระเบียงนอกด้วย แต่เราไม่มีเห็นวิวแล้วนะเพื่อนๆคอมแอร์เนาะโอเคกระจกห้องน้ำ เบียงผ่อนคลาย ครับนี่ เดินสักหน่อย วิวหน่อยวิวหน่อย ด้านหลังเพื่อนๆคอยร้อนทำงานตอนนี้ช่วงหน้าร้อนด้วย ฝั่งพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับเพื่อนๆ เป็น รูปแบบของ ชั่วคราวนะฮะชั่วคราว มินิห้องเล็กๆเซลล์ผู้บริหาร มันเป็นโรงแรมชั่วคราวนะครับก็คอนเทนต์ให้เพื่อนๆเผื่อแวะมาจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ ก็ Sky and Star โอเค บรรยากาศก็ประมาณนี้นำเพื่อนๆนะครับเผื่อแวะมาจังหวัดสมุทรปราการมาประชุม หรือว่าสัมมนา โรงแรมนี้ก็ถือว่า เป็น โรงแรม ตัวเลือกของเพื่อนๆกันแล้วกันเนาะโอเคก็รีวิวให้เพื่อนๆดู โอเคประมาณนี้ครับผมไป้า ขอบคุณครับ